สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับทุกคน วันนี้แม่มาทำกล้วยบวชชีครับ กล้วยที่บ้านกินไม่ทัน มันงอมมาก แม่ก็เลยเอามาทำกล้วยบวชชีครับ ส่วนประกอบก็ไม่ยุ่งยากเลย มีน้ำตาลเกลือกะทินะครับ และเม็ดถั่วเหลืองนะครับ นำปอกกล้วยเป็นหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นพอดีคำ แม่กำลังปอกและหั่นอยู่นะครับ นี่ไง แม่บอกไม่ยุ่งยากเลยนะครับ วันนี้กล้วยงอมเยอะมากนะครับ แม่ก็เลยเอากล้วยมาทำกล้วยบวชชีหมดเลย พอแม่ปอกกล้วยเสร็จแล้ว ก็มาตั้งไฟใส่กะทินะครับ ตามด้วยน้ำตาลเกลือเม็ดถั่วเหลือง ต้มให้เดือดพอประมาณ แล้วใส่กล้วยที่หั่นเป็นชิ้นๆลงไปในต้มต่อสักประมาณอีก 10 นาที แม่ก็ปิดไฟตักใส่ถ้วย แค่นี้ก็ทานได้แล้วนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ดูสิครับน่ากินไหมครับ น้องก็ต้องกินหมดเป็นหนึ่งชาม อร่อยมากเลยนะครับ ส่วนข้าวหอมไม่กินนะครับเพราะหอมไม่ชอบ ดูสิครับหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ อร่อยมาก หอมกินจนเกลี้ยงถ้วยเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมบ๊ายบาย